ในหลายปีที่ผ่านมาเทรนด์รักสุขภาพ Health and Wellness มีการเติบโตอย่างมาก ผู้บริโภคหันมาใส่ใจและดูแลสุขภาพมากขึ้น ส่งผลให้อุตสาหกรรมด้านการดูแลสุขภาพและความงาม มีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง บริษัท ปฐวิน จำกัดมหาชน ก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2533 ตั้งอยู่ที่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เราคือผู้นำด้านการรับจ้างผลิต OEM ODM และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แบบครบวงจร ด้วยนวัตกรรมการผลิตที่ทันสมัย และการควบคุมคุณภาพให้ได้มาตรฐานสากล เพื่อตอบรับกับเทรนด์ของโลก และสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า โดยแบ่งออกเป็น 4 ประเภทผลิตภัณฑ์และบริการดังนี้ ผลิตภัณฑ์กลุ่มเครื่องสำอาง อาทิ ทิชชู่เปียก ผ้าเย็น ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ผิวกาย เส้นผม แผ่นมาร์กหน้า Color Cosmetics และผลิตภัณฑ์สำหรับแม่และเด็ก ผลิตภัณฑ์กลุ่มเครื่องมือแพทย์ อาทิ เจลลดรอยแผลเป็น เจลหล่อลื่น เจลอัลตราซาวด์แอลกอฮอล์ pad และแอลกอฮอล์ cotton ball ผลิตภัณฑ์กลุ่มดูแลสุขอนามัยในครัวเรือน ที่ช่วยทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวทั่วไป ในรูปแบบน้ำยา สเปรย์ และแผ่นเช็ดทำความสะอาด ผลิตภัณฑ์กลุ่มดูแลสัตว์เลี้ยง ที่ช่วยทำความสะอาดและบำรุงเส้นขน ในรูปแบบของแชมพู สเปรย์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ และทิชชู่เปียก บริษัทมีศูนย์ปฏิบัติการให้บริการตรวจวิเคราะห์ด้านจุลชีววิทยา เคมี กายภาพ ประสิทธิภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยได้มาตรฐาน พร้อมด้วยทีมนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง รับตรวจวิเคราะห์วัตถุดิบและผลิตภัณฑ์กลุ่มเครื่องสำอาง เครื่องมือแพทย์ อาหารและเครื่องดื่ม อาหารเสริม ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขอนามัยในครัวเรือน น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่ออุตสาหกรรม อีกทั้งยังตรวจวิเคราะห์สภาวะสิ่งแวดล้อมในสถานที่ผลิต โดยให้บริการลูกค้าในกลุ่มภาครัฐ มหาวิทยาลัย และภาคเอกชน บริษัท ปฐวิน จำกัดมหาชน ให้บริการรับจ้างผลิตสินค้า เริ่มตั้งแต่ การร่วมคิดค้น ทดสอบ พัฒนาสูตรและคอนเซปต์ให้มีนวัตกรรม คัดสรรวัตถุดิบ สารสกัด และบรรจุภัณฑ์ โดยคำนึงถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยอย่างสูงสุด ด้วยการทดสอบประเมินคุณภาพ และการพิจารณากฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงบริการขอขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ กับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา บริษัทผลิตสินค้าด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพสูง คุณภาพสม่ำเสมอ ภายใต้ระบบการผลิตน้ำบริสุทธิ์ Purified Water และห้องผลิต Clean Room คลาสแสน มีความหลากหลายทั้งประเภทและขนาดของสินค้า เช่น แบบขวด แบบหลอด แบบกระปุก แบบซอง จึงตอบสนองความต้องการแบบไร้ขีดจำกัด พร้อมกระบวนการควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอน ภายใต้มาตรฐานสากล เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพสินค้าอย่างสูงสุด และมีการบริการส่งมอบสินค้าทุกภูมิภาคทั่วโลก บริษัท ปฐวิน จำกัดมหาชน ให้บริการด้วยความใส่ใจในคุณภาพ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ โดยการนำเสนอข้อมูลทางการตลาด ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ สร้างสรรค์นวัตกรรมสู่ท้องตลาด ทำให้เราเป็นที่ยอมรับและได้รับความไว้วางใจทุกกลุ่มลูกค้าจากหลากหลายแบรนด์ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เป็นลูกค้ากลุ่มธุรกิจค้าปลีก ค้าส่ง กลุ่มลูกค้า Private Labels กลุ่มลูกค้า HoReCa กลุ่มลูกค้าธุรกิจสายการบิน กลุ่มลูกค้า Influencers และ Startups เป็นต้น ด้วยความมุ่งมั่นที่จะผลิตสินค้าตามมาตรฐาน และการควบคุมคุณภาพในทุกขั้นตอนอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้บริษัทได้รับการรับรองระบบคุณภาพตามมาตรฐานสากลจากหลากหลายสถาบัน จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพของสินค้าและบริการ และได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จต่างๆ มากมาย บริษัทยังดำเนินธุรกิจพร้อมกับให้ความสำคัญต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เช่น การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของพลาสติกรีไซเคิลและผ้าเส้นใยธรรมชาติ 100% สามารถย่อยสลายได้ บริษัทยังมีระบบการบำบัดน้ำเสีย และให้ความสำคัญเรื่องการลดการใช้พลังงาน ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกผ่านมาตรการต่างๆของบริษัท ทั้งยังพัฒนากิจกรรมและโครงการความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างยั่งยืนอีกด้วย เราเชื่อว่าการเติบโตทางธุรกิจอย่างยั่งยืน เกิดจากการส่งมอบคุณค่าที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า เพราะความสำเร็จของคุณคือความสำเร็จของเรา บริษัท ปฐวิน จำกัดมหาชน Let's win together.